ข้าเจอตัวเจ้าแล้วโอ้อุลตร้าแมนบอกว่าออกมาให้ไวอย่าให้ข้าโมโหอย่าไม่งั้นข้าจะถล่มถ้ำของท่านตีออกมา ออกมาซะโดยดี เจ้าจงออกมาทีละตัวอ้าว เจอแล้วแหล่งสมบัติของเล่นที่บีมเอามาซ่อนไว้นี่ไอ้ เอาออกมาออกมาให้หมดเอาออกมาให้หมดตา ออกมาหมดแล้วเอามาซ่อนใหม่ เอาไปใส่แล้วอ่ะบีม เอาไปใส่ทำไมอ่ะ ป๋ากำลังเล่นอยู่ ป๋าเล่นรถไฟก็ได้
เอาเลย
รถไฟเอา เอาไปซ่อนหมดเลยป๋าจะเล่นอะไรอ่ะลูก ดูน้องบีมสิ เอาของเล่นไปซ่อนหมดเลย เอาออกมาเร็ว อุลตร้าแมนอ่ะบีมเล่นมาป๋าภาคให้ อุลตร้าแมนมาแล้วเจอแล้วแหล่งที่ซ่อนของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์และรถไฟโทมัส โทมัสเจ้าร้ายกาจมาก เจ้าบรรทุกคนอื่นมาแอบอยู่ในถ้ำแห่งนี้นี่เอง เจ้าจงออกมา อ่าออกมาเจ้ารถไฟไอ เอาเข้าไปทำไมอีกล่ะ อ๋อเอาไปให้ออกมาอ่ะ อุลตร้าแมนเฝ้าปากถ้ำไว้บีมบอกว่าอย่าออกมานะ ถ้าออกมาข้าจะกินพวกเจ้า เจ้าอย่าออกมานะอุลตร้าแมนบอกไว้อย่างนี้ จงเชื่อฟังคำสั่งของข้า บีม รู้จักเรื่อง Lord of the Ring ไหมลูก
น่ะ
เอาแหวนของข้าคืนมา แหวนของข้า อ่าอุลตร้าแมนหันหน้ามาตรงนี้ ข้าคืออุลตร้าแมน ต้อง ออกมาตามหาที่ซ่อน อ่าวันนี้ จะมาแนะนำเหล่าภาชนะที่อุลตร้าแมนมีนะครับ นี่เลยหนึ่งรถตักอ่าสับหัวมันมันไส้มานานแล้วอุลตร้าแมนนี่ อันนี้ รถตักเหมือนกันนะครับ ใช้งานมาเยอะแล้วนะครับบุ้งกีหักแล้วนี่ อันนี้รถบรรทุกน้ำมันไว้เติมให้พวกเจ้า ส่วนข้าคือรถไฟโทมัส ข้าไปได้ทุกที่ที่มีรางรถไฟแอว เอาอุลตร้าแมนขึ้นไปตั้งรถไฟโทมัสดูสิติว เอา เอา อ่า มาต่อแถวกันวันนี้เราจะไปขุดดินเพื่อเอามาทำถนนนะครับ ไปเราเริ่มไปกันเลยข้าจะนำเจ้าไปเองอ่ารถไฟรถบรรทุกน้ำมันไปแล้วอ้าวน้องบีมเอาไปเอารถตักไป bye bye เราจะไปกันแล้วไปเลย เอารถตักมาแล้ว อ้าว ไป โดยมีอุลตร้าแมนยืนคุมงานอยู่นะครับ และแล้วเราก็มาถึงที่ขุดดินของเราเราจะเอาดินไปทำถนนถมหน้าบ้านเรานั้นบ้านเราน้ำท่วม เออเอาตักดิน อืมตักดินขึ้นมาตักแฟบฟึบฟึบฟึบเอารถบรรทุกมาสิรถไฟ รถไฟมาใส่ดินอ้าวน้องบีม บีมเอารถไฟมาเร็วป๋าจะเอาดินใส่รถไฟอ้าวถอยมาแฟบเดี๋ยวเอาอีกครั้งหนึ่งฟึบ ฟึบอ้าวไปได้โทมัสเจ้าไปได้ไปได้ไปได้ พวกเจ้าทำงานให้ดีๆนะข้าเฝ้าเจ้าอยู่อย่าอู้งาน เอาเอารถคันนี้มาตักว่างอือข้าจะปรับหน้าดินให้พวกเจ้าเองดินมันกระจุยกระจายเต็มไปหมดแล้วฟีด ฟีดเอารถไฟมาข้าจะตักดินใส่รถไฟ น้องบีมารถไฟมาเร็วอืด เอาไปหนึ่งบุ้งกี่แป๊บตุ่มอ้าวเต็มแล้วไปได้รถไฟโทมัสไปได้ อืมข้ามีพลังเยอะ อุลตร้าแมนเอามานี่เอามานอนในบุ้งกี่รถตักนี่ อุลตร้าแมนง่วงนอนแล้วเอาอุลตร้าแมน เอารถไฟมานี่บีมจะเอาอุลตร้าแมนใส่รถไฟอ่าน้องบีมเอารถไฟมาเร็ว เอารถไฟมา เอาไฟมาหยิบรถไฟมาเร็วเร็วรอตักใส่แล้วเนี่ยอ่ะ เอาไปเอาอุลตร้าแมนลงไปบนรถไฟซะเถอะเอารถไฟหาย งั้นเจ้านอนตรงนี้ข้าจะเกี่ยเจ้าไปกับถนน สัมผัสใหม่แห่งการนอนโอ้โห
รถไฟหายอ่ะ
รถไฟหายนี่เอามาสินี่เอารถไฟหาย นี่
รถไฟหาย
รถตักดุนอุลตร้าแมนแอว
รถไฟหายเอารถไฟหายไปแก
เฮ้ย รถไฟหายไปไหน ข้าจะไปออกตามหารถไฟ พวกเจ้าหนีไปทำงานที่อื่นใช่ไหม เตาเตาเตาเจอแล้วรถไฟมานี่เลย หายไปไหน มาเอา เอา เหลือเจ้าแค่สองคันแล้วข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน
เอารถไฟ หายไปแล้วอ่ะ
รถไฟหายไปแล้วเลยอ่ะบีมนะเอาไปซ่อนนู่นนะไม่ให้กล้องเห็น เจอแล้วรถไฟ อุลตร้าแมนไปตามหารถไฟตึงตึงตึง
รถไฟหา
มารถไฟโทมัสเจ้าจงมากลับบ้านกับข้าเรามากลับบ้านกันตามข้ามานี่แล้วรถไฟตามมา รถไฟตามข้ามา
เอารถไฟไหนอ่ะเอา
ไปไหนอีกแล้วอ่ะ กลับมาสิ
รถไฟหายไปแล้วอ่ะ
มานี่รถไฟมานี่
รถไฟหายไปแล้วอ่ะ
งั้นตั้งกล้องใหม่ ให้เห็นรถไฟด้วย <laughs> รถไฟมาแล้ว ไม่หายแล้วยังไงก็มองเห็น
รถไฟหายไปแล้วอ่ะ
ไม่หายหมดแล้วหรอก
รถไฟแกรถไฟหายไปแล้วอ่ะ
ว่ามีอะไรคือคือเป็นความตั้งใจเพราะว่าจริงๆแล้ว
รถไฟแบน
ที่เป็นการนึกถึง
รถไฟแบน
แต่ว่าทุกคนอวยพรด้วย
ตึง
รถไฟหายไปแล้วอ่ะ
ตึง ตึง ตึง
ต้องขอบคุณค่ะแล้วไม่ได้ไม่ได้มีอะไร
อุลตร้าแมน จะกลับบ้านแล้วอุลตร้าแมนเหนื่อยแล้ววันนี้มาคุมงานก่อสร้าง ไป พวกเจ้าจงพาข้ากลับบ้านไป ข้าจะกลับบ้านแล้ว เอา เปิดพวกเรากลับบ้านกันเถอะวันนี้เราเหนื่อยมามากพอแล้วเราจะเดินทางกลับบ้านมา
รถไฟอ่ะรถไฟอ่ะ
ไปครับไปครับไปครับไป ไป
ไปไปอ่ะรถไฟ
bye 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 ข้ากลับบ้านแล้ว
ไปไปรถ
ข้าจะดุนเจ้าไปเองเอา ปิว ปิวโอ้โหตอนนี้สู้กันนะไม่ยอมกลับบ้านนะคันนี้ไม่ยอมกลับ ยื้อฉุดกระชากกันอยู่ตรงนี้เอากลับบ้านสักทีสินะบอกให้กลับยังจะดื้ออีกอ้าวคว่ำเลยงั้นตักขึ้นมา ตักขึ้นมา
รถไฟ รถไฟอ่ะรถไฟอ่ะ
ตักขึ้นมาเอ้ย ดุนดุนดุนตักตักดูตักให้ลอยตักให้ลอย
รถไฟ รถไฟอ่ะ
นี่หงายท้องเลย หงายท้อง รถไฟมา อ้าวดุนมา รถไฟจงมา ปูนปูนปูนเอาเอาไปขึ้นบนนู้นรถไฟเอาไปวิ่งบนนู้นอ่า
รถไฟมารถแล้วอ่ะ
ฮะ
ไอรถเจ็บ
อ่า
รถไฟอ่ะ
ทำไมล่ะรถไฟหลายรอบแล้วนะ
ไปยกหัน ของอัน ออกกับแมนออกไปไปเดิน ออกไปไป
อุลตร้าแมน เอาไหนบีมลองเอารถไฟขึ้นเอ้ยไม่ใช่เอาอุลตร้าแมนขึ้นรถไฟสิ อุลตร้าแมนขี่รถไฟเอาสิ เจ้าจงเอาอุลตร้าแมนเจ้าจงฟังข้าเจ้าเด็กบีม เจ้าจงเอาอุลตร้าแมนขึ้นรถไฟเดี๋ยวนี้ ฮ่าฮ่า ทำไมเจ้าถึงหวงรถไฟนะเจ้าเอาไปแอบอย่างเดียวเลย อืมเอารถตักมาให้ข้าข้าจะยึดรถตักของเจ้าอืม เอาไปเล่นตรงไหนมาเล่นตรงนี้สิ มาจะเล่นตรงนี้เออมาเล่นตรงบันไดนี่ได้เห็น
เข้าไปอ่ะ
อ่าอุลตร้าแมนบินอุลตร้าแมนบินยังไง บินไป ปิ้วโอ้โหอุลตร้าแมนบิน เอาของเล่นที่ซ่อนไว้ออกมาให้หมดสิ
สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ สามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องบีม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่น้องบีมลงคลิปใหม่ อย่าลืมกดกันนะคะ